ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ หากเอ่ยชื่อกงยูแฟนๆเกาหลีคงไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมคะเฮียเป็นลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย ฉายาสามีแห่งเอเชียนี้ไม่ได้มากันเล่นๆนะคะ มาค่ะ แอดจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เลย Silenced โรงเรียนซ่อนเงื่อน ฉายในปี 2011 แนวดราม่าและ based on true event คือสร้างมาจากเหตุการณ์จริงด้วยค่ะ หนังมีความยาว 2 ชั่วโมง 5 นาที นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เฮียตั้งใจรับเล่นและพยายามส่งแรงกระเพื่อมไปถึงสังคมในยุคนั้นด้วย เป็นเรื่องราวของคังอินโฮรับบทโดยกงยู เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาวบกพร่องทางการได้ยิน หลังจากภรรยาฆ่าตัวตายเขาก็ได้งานสอนหนังสือที่โรงเรียนสำหรับเด็กบกพร่องทางการได้ยินแห่งหนึ่ง และนั่นเขาได้ค้นพบว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศและทำร้ายร่างกายเด็ก โดยที่แอดจะละไว้ไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะคะว่าเด็กๆโดนกระทำอะไรกันบ้าง มันหดหู่มากจริงๆ โดยที่ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องต่างก็พยายามปกปิด แต่เขากลับเลือกที่จะสู้เพื่อความยุติธรรมโดยร่วมมือกับนักสิทธิมนุษยชน ซอยูจิน รับบทโดยจองยูมี จนสามารถเปิดโปงความชั่วร้ายเหล่านี้ได้สำเร็จ ต้องบอกว่าชื่อกงยูนี้การันตีคุณภาพจริงๆค่ะ เฮียเป็นคนผลักดันหนังเรื่องนี้จนหนังขึ้นอันดับหนังทำเงินของเกาหลีใต้ในเดือนกันยายนปี
Wow.
2011 และเกิดกระแสเรียกร้องให้เกิดการรื้อคดีที่ถูกอ้างอิง รวมไปถึงการแก้กฎหมายเพิ่มบทลงโทษให้หนักขึ้นสำหรับการล่วงละเมิดผู้เยาว์และผู้พิการ ถือเป็นหนังจากเสียงเงียบจริงๆค่ะ เรื่องนี้ยังทำให้แอดนึกถึงหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งด้วย Nobody Knows ปี 2004 นี่ก็สร้างจากเหตุการณ์จริงเหมือนกันค่ะ แต่เพราะต่างกัน เรื่อง Nobody Knows นั้นเป็นการทอดทิ้งเด็กให้อยู่ตามลำพัง กลับมาที่ Silenced ค่ะ ต้องบอกว่าหนังคุมโทนความหดหู่ โหดร้าย มืดมน และอึดอัดมาก ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง แต่กงยูถือว่าเป็นแสงสว่างเป็นความหวังของเรื่องเลยก็ว่าได้ ตัวละครแบ่งแยกขาวดำชัดเจนว่าใครดีใครเลว ไม่มีสีเทาๆค่ะ เราจะเข้าข้างคนดีอย่างไม่ต้องลังเลเลย เราจะเอาใจช่วย รู้สึกสงสาร เห็นใจ สะเทือนอารมณ์ไปกับชะตากรรมของคนดีที่ได้เจอ ดูหนัง 2 ชั่วโมงนี้จิตตกไป 2 วันค่ะ แต่ถือว่าหนังสามารถส่งแรงกระเพื่อมไปถึงสังคมได้สำเร็จนะคะ เอาละค่ะ ใครสนใจพล็อตแนวนี้ก็ลองไปติดตามกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามที่ให้กันเลยค่ะ แล้วใครอยากให้แอดเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ